สวัสดีครับ ผมนันทวัฒน์ พระเครือพันธ์วันนี้ได้มีโอกาสนำ เครื่อง ผลิตน้ำ Solid Enzyme นะครับมาถวาย หลวงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถวายที่หลังนะครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่า เอ่ออันนี้ครับ มันเป็น เอนไซม์เสริม ผลิตที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะสกัดเอนไซม์เอนไซม์ก็เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ช่วยในเรื่องปฏิกิริยาในร่างกายทั้งหมด นะครับ เพื่อปรับสมดุลให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง กระบวนการนี้ไม่ใช่ยา กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้ ร่างกายเนี่ยทำงานปกติ ร่างกายจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยตัวร่างกายเองดีที่สุด แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับในปัจจุบันนี้ก็คือว่า ระบบของการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเอาสารเคมีเนี่ยไปบังคับ ให้ร่างกายทำอย่างหนึ่ง แต่ก็ไปเสียหายอีกอย่างหนึ่งถ้าส่วนใหญ่นะครับไม่ได้หมายความว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยไม่ดีไม่ใช่ แต่ เครื่องทำน้ำ Solid Enzyme นี่นะครับ จะเข้าไปปรับสมดุล เช่นร่างกายเนี่ยอันไหนขาด ร่างกายก็จะเสริมให้เกิดขึ้นให้ดีขึ้น อันไหนเกินก็จะตัดออก แล้วร่างกายฉลาดมากครับ อย่างเช่นเนื้องอกในมดลูกเนี่ยร่างกายก็จะส่งด่างไปย่อยทิ้ง ไม่ต้องผ่าไม่ต้องตัดย่อยทิ้งออกเลย ซีสในเต้านม ดื่มน้ำได้เฉยนะครับ ร่างกายก็ไปย่อยทิ้งออกหมดเลย อันนี้ไม่ได้ทำอะไรอันนี้เป็นแค่ ร่างกายไปไปปรับสมดุลให้ร่างกายนั้นทำงานดีขึ้นให้ครบถ้วนกระบวนความ นะครับ เทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยี สามประเทศ คิดโดยประเทศไทย สั่งผลิตที่ญี่ปุ่น แต่ไป สำเร็จเสร็จสิ้นที่ รัสเซีย คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสกัดเอนไซม์ออกมาเป็นเอนไซม์เป็นน้ำนะครับ แต่ว่าเอนไซม์เนี่ยถ้าในธรรมชาติเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ได้ มันจะเสียหายสูญหายเสียหายได้เร็วนะครับ ทีนี้ ในเวลานี้ครับ เอ่อ อ๋อ ที่บริษัทเนี่ยตอนนี้ทำมามีบุคลิกของผลิตภัณฑ์มีอยู่สองบุคลิก อันนี้เป็นผง ที่ผมกราบเรียนหลวงพี่ก็คือว่า คุณแม่เป็นผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุแล้วก็บังเอิญตอนนี้เป็นเบาหวานอย่างเดียวหรือเป็นความดันด้วยไหมครับ
เป็นด้วย
เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งความดันปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเรื่องแรกเลยเรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็คือว่า ไขมันในหลอดเลือดเนี่ย ถูกพอกติดตามหลอดเลือดเนี่ยตามผนังหลอดเลือดเต็มไปหมดทั่วร่างกาย นะครับ ที่เอาแบบเร่งด่วนเนี่ยมาให้ก็คือว่าไปปรับสมดุลเพื่อให้ร่างกายเนี่ย ไปย่อยไขมันออก แต่กลับเรียนก่อนนะครับ ไขมัน ในหลอดเลือด ทั้งระบบ ยังไม่มีเวชภัณฑ์ใดๆในโลกนี้ เอาออกได้ไม่มี มีทางเดียวที่เอาออกได้โดยไม่ต้องใช้พึ่งอะไรเลยนะครับคือออกกำลังกาย
อืม
งดกินไขมันแล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกายเผาผลาญใช้ให้มากที่สุด มีทางเดียว แต่ปัจจุบันนี้ ที่เขาจ่ายยาเรื่องความดันอยู่ เป็นการจ่ายเขาเรียกว่า เหมือนกับโซดาไฟชนิดหนึ่งเป็นด่างแก่ชนิดหนึ่ง กินให้เลือดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง แล้วเลือดเออพอพอเลือดมีฤทธิ์เป็นด่างก็จะไปละลายไขมันที่ทำ พอกติดตามของหลอดเลือดเนี่ยให้มันเหลว ไม่ให้มันอุดตัน เขาเรียกยาควบคุมความดัน ไม่ได้รักษาความดัน นะครับแต่ไขมันยังอยู่นะ
อืม
หยุดกินยาเมื่อไหร่
เป็น
ไม่ใช่ครับอันตราย
อืม
ถ้ามันไปอุดติดตรงหลอดเลือดเลี้ยงสมองอัมพฤกษ์อัมพาตมา ถ้าไปอุดติดในหลอดเลือดหัวใจ ตายเลย
อืม
เนี่ยมีเมื่อวานเมื่อวันเสาร์นะครับก็มี เพื่อนใน Facebook แม่เป็นหลอดโรคหัวใจเลือดหัวใจตีบ ผ่าตัดสี่วันตาย แต่นี้พอทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะย่อยทิ้งเลย พระอาจารย์อาจจะสงสัยว่าคืออะไร มันเอ่อมันจะมีเอนไซม์ทั้งหมดห้าชนิด อาจจะฟังดูยุ่งยากหน่อยนะครับอันแรกเลยที่สำคัญเลยมีอยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไลเปส เอนไซม์ไลเปสเนี่ยมีฤทธิ์ในการที่จะย่อยเปลี่ยนโครงสร้าง ไขมัน นะครับ พอย่อยเปลี่ยนโครงสร้างไขมันก็มาเป็นโปรตีนเป็นเกลือแร่เป็นอะไรเนี่ยครับร่างกายก็ไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็จะมีอะไมเลสก็ไปย่อยแป้งและน้ำตาลก็ไปแก้เรื่องเบาหวาน นะครับแล้วก็จะมีโปรตีเอส โปรตีเอสนี่ก็จะไปย่อยโปรตีเอสออกก็คือป้องกันการเป็นโรคไต
อืม
แล้วก็ยูริเนสแล้วก็เซลลูเลสก็ย่อยเซลล์พืชนะครับอันเนี้ยอยู่ในนี้ แต่มันมีสองบุคลิกก็คืออันนึงเป็นผง ถามว่าทำไมถึงเป็นผงก็คือเพื่อให้สะดวกในการใช้ก็ละลายน้ำแล้วก็ดื่มเลย นะครับ อันนี้ คุณแม่ต้องทานก่อนอาหารสามมื้อ หนึ่งชั่วโมงนะฮะก่อนอาหารสามมื้อหนึ่งชั่วโมง และ ก่อนนอน ผมให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบซอง
สี่ครั้ง
สี่ครั้งในหนึ่งวัน นะครับ ให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบซอง อันบางซองไม่มีสติกเกอร์เพราะว่า
อืม
ไม่อยากเสียภาษีเยอะ นะครับก็เอาเฉพาะอันนี้คือเราทำบุญก็คือ ไม่ติดสติกเกอร์แต่ติดไว้บางบางส่วนให้เห็นนะครับ
อืม
อันนี้มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบซอง อันนี้ถวายก่อนอันดับแรกนะครับ <laughs> ถวายเป็นซองเลยยกไปอย่างนี้เลยกัน ครับ ส่วน อันนี้ก็คือเครื่อง Solid Enzyme ผลิตน้ำเอนไซม์เพื่อดื่มนะครับก็เป็นน้ำเอนไซม์ชนิดหนึ่งแหละ นะครับเอาถวายก่อน คืออย่างนี้ครับเครื่องนี้ใช้ประโยชน์ก็คือหนึ่งใช้ดื่ม ดื่มเพื่อปรับสมดุลก็คือดื่มก่อนอาหารมันจะมีดื่มสองอย่าง คือดื่มเพื่อรักษา ดื่มเพื่อรักษาก็คือต้องดื่มก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยสามร้อยซีซี นะครับก็สี่มื้อก็คือก่อนอาหารทุกมื้อและก่อนนอน แล้วในเวลาเดียวกันก็ดื่มประจำวันถ้าอันนี้จะไว้ที่บ้านคุณแม่ก็ บอกคุณแม่ดีๆแต่ก็ต้องหิ้วมาหลวงพี่ต้องฉันด้วยเพราะหลวงพี่ก็รับมรดกเบาหวานมาด้วยไหมฮะ
เป็นไขมัน ไขมันในเส้นเลือด
ไขมันเส้นเลือดเบาหวานมายัง
ยังยัง
ป้องกันไว้เลยเพราะสมมติคุณแม่เป็นเบาหวานหลวงพี่มีโอกาสเป็นเบาหวาน
อืม
เพราะฉะนั้นดื่มตัวนี้กันไว้เลย
อืม
อันนี้จะมี ผลข้างเคียงคือว่า วันแรกสองวันแรกก็จะมีใครที่มีปัญหาในสมองก็จะปวดหัว กินยาแก้ปวดหัวทีเดียวหายจบ
อืม
นะครับใครที่นอนไม่พอมันจะยิ่งกว่ายานอนหลับจะง่วงแบบบังคับให้นอน
อ๋อ
ไม่ใช่ยานอนหลับนะครับคือร่างกายรู้ว่าขาดนี้ก็จะบังคับให้นอน นะครับแล้วถ้าใครระบบขับถ่ายไม่ดี บางรายนะครับใช้ว่าบางรายเนี่ย ถ่ายออกมาครั้งเดียวเนี่ยชักโครกล้นเลย
อืม
นะครับมี แล้วก็คือนั่นคือร่างกายจะปรับสมดุลเอง แล้วอันนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดหลวงพี่ รับผลไม้ที่เขาถวายมาก่อนฉัน เอาน้ำเนี่ยครับแช่ มันจะกำจัดเชื้อโรคกำจัดยาฆ่าแมลง
อืม
ทั้งหลายออกหมดเลย อันนี้สามารถใช้ทำความสะอาด อาหารแต่
อันนี้คือก่อนก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมง
อันคือเหมือนกันอันนี้สอง
เหมือนเหมือนกัน
คือถ้ารักษาก็ก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงแต่อันนี้ดื่มได้ทั้งวันดื่มยังไงก็ได้
อ๋ออันนี้ยังไงก็ได้ก่อนก็ได้อะไรก็ได้หรือหรือ
ครับแต่ถ้ารักกินเพื่อเพื่อกินเพื่อรักษาก็ต้องกินก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ
และน้ำระหว่างวันก็
ประมาณแก้ว
ก็ครับแก้วน้ำหนึ่งแหละพอแล้ว
แก้วน้ำหนึ่งนะ
ครับครับเต็มแก้วนะฮะ แต่ส่วนอันนี้เน้นไปเรื่องรักษา
ถ้าสมมติว่าจะให้โยมแกกินตัวนี้ก่อน
ครับกิน
แล้วแล้วหลวงพี่กินตัวนี้ก่อน ตัวพี่ตัวนี้คือตัวนี้ยังให้แค่แกกินตัวนี้ก่อน
คือ ได้ได้ได้
แล้วตัวนี้แกกินที่หลังแล้วหลวงพี่จะกินตัวนี้ก่อนได้
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
คือให้เป็นแต่แกงง
ครับ ใช่ใช่งั้นเอานี้ไปก่อน
อ่าให้แกกินตัวยาก่อน
ครับ
แล้วตัวนี้หลวงพี่จะฉัน
ครับฉันแล้วก็ได้ครับ
นั้นได้ไหม อันนี้อย่างหลวงพี่จะฉันนี่คือฉันก่อนก่อนอาหารหรือฉันตลอดได้ตลอดทั้งวัน
อ่าตอนนี้หลวงพี่มีไขมันเกินถ้าเพื่อจะเอาไขมันออกเร็วๆ
อ่า อ่า
ก็ฉันก่อนพอพอตื่นปุ๊บตื่นจากจำวัดก็หนึ่งแก้ว
เลย อ่าอ่า
แล้วก็ ก่อนฉันเพลก่อนฉันเพลหนึ่งแก้ว
ก่อนนอน เนี่ย เย
แล้วก็สี่โมงเย็นหนึ่งแก้ว
อ่า
แล้วก็ก่อน
ก็นอน
ก่อนนอนหนึ่งแก้วแต่ในระหว่างวันต่อไปนี้เพื่อให้สุขภาพเรายืนยาวไม่ป่วยก็ใช้น้ำนี้อย่างเดียวอันนี้อยู่ได้ประมาณยี่สิบปี
อ๋อ อ๋อ
ครับอยู่ได้นาน นะครับ
พอตัวนี้พอโยมแม่แกตัวนี้หมดแล้วเราก็อยากเอาตัวนี้ไปให้แก
เอาน้ำเอาน้ำหิ้วแกลลอนไปให้ไป
อ่า เอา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 หิ้วแกลอนไม่ได้อ๋อ
ไปให้ไปให้ครับครับ นะครับ
อืม
เบื้องต้นเดี๋ยวผมผมให้เบอร์โทรศัพท์แล้วถ้าหลวงพี่ก็เมมเบอร์โทรศัพท์ผมก็มีไลน์
อ๋อ
จะถามก็ถามได้ นะครับ
ตัวตัวนี้ก็จะเป็น
โอเคคุยเท่านั้นก่อนขอบคุณครับ
ข้างในก็จะเป็น